สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ PungPondKrub พาเพื่อนๆ มาเที่ยววัดอะไรนะ พระธาตุดอยวานะครับ แม่สายนะครับ เนาะ จังหวัดเชียงรายนะครับ มีสะพานแก้วด้วย สกายวอล์ก แต่ คนก็จะเยอะๆ หน่อยเนาะ สกายวอล์กอยู่ด้านบนนะครับ แต่เราจะไปเที่ยวข้างในวัดกันเนาะ นะคะ สวยสดงดงามมาก พระธาตุดอยวาเนาะ นี่นะครับ
ยินดียินชมၶႃႈၼေႃႈ တွၼ်ႈႁပ်ႉပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၼႆၶႃႈ မႃးႁွတ်ႈထိုင်ၼိူဝ်ၶူင်ၵႅဝ်ႈ วัดพระธาตุดอยเวาယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်း ထမ်ႇမၼႃႇသႂ်ႇၸႂ် ၽြႃးပၶုၼ်ၼႆၶႃႈ ၸိူၼ်းမႃးတၢင်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸိူၼ်းမႃးတၢင်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။
สวย
မႃးႁွမ်လူႇႁွမ်တၢၼ်း ထမ်ႇမၼႃႇသႂ်ႇၸႂ်လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈႁွမ်လူႇႁွမ်တၢၼ်းသင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႃး ၶဝ်ႈမႃးတွင်ႈမႃးထၢမ်လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈထမ်ႇမၼႃႇသႂ်ႇၸႂ် ၽြႃးပၶုၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶဝ်ႈမႃး မႃးႁွမ်လူႇႁွမ်တၢၼ်းလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွမ်လူႇႁွမ်တၢၼ်း တၢၼ်းငိုၼ်း 100 บาท ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁပ်ႉၽြႃးပၶုၼ်ဝႆႉၵပ်းတူဝ်ႁဝ်း 1 လဵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပုၵ်ႈၸေႃႇပူႇၸႃႇလႆႈၵပ်းၼိူဝ်ႉၵပ်းတူဝ်ႁဝ်း 1 လဵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈၵႃႉဢွၵ်ႇၶၢႆမၢၼ် ၵႃႉယွၼ်ႉၶၢႆမႅတ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽႂ်ၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်းၼႆ မႃးႁွမ်လူႇႁွမ်တၢၼ်းလႆႈၼႆၶႃႈ။ เชิญเลยนะครับผม ท่านไหนนะครับ
มีแต่ทำบุญ ทำบุญ พวงมาลัยปลอม เยอะแยะเลย
สมปรารถนานะครับผม เรียนเชิญเลยนะครับ ร่วมทำบุญถวายก้อนทองนะครับผม เพื่อที่จะบรรจุหัวใจ
นี่นะครับ
พระพุทธทันใจสมปรารถนานะครับผม เรียนเชิญเลยนะครับ
พระวิหารเจ้าสารนะครับ นี่เป็น
ท่านทำบุญ 100 บาทนะครับผม รับเหรียญพระพุทธบูชาไว้ติดตัว 1 เหรียญนะครับผม เรียนเชิญเลยนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับผม ท่านไหนนะครับ ร่วมทำบุญบรรจุหัวใจนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับผม หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม ประกอบกิจการงานอะไรนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานของท่านนะครับผม เงินทองไหลมาเทมานะครับ
นี่สวยสวยมากเลย เขาบอกพระธาตุผาเงานะคะ จุดเชื่อมต่อแม่สายไปพม่านะครับเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับเนาะ นี่ก็ไม่ได้กว้างนะคะ จุดไฮไลท์ แต่ไฮไลท์จะเป็นตรงสะพานแก้วนู่นนะครับ เนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะ เป็นแบบร้านอาหารขายของนะครับ เป็นพระธาตุดอยเวาสูงสุดในสยามเนาะ มาดูวิวกันนะครับ วิวนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันนะครับ นี่ก็สำหรับคนที่มาเดินสกายวอล์กนะครับ เนาะ นี่นะครับ สวยๆ เลย ครับ คลิปวันเที่ยวพระธาตุดอยเวาก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่จะมาเดินเที่ยวเนาะ สูงสุดในแดนสยามนะครับ พระธาตุดอยเวานะครับ เนี่ย ปอขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ